คุณเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านสุทธินายอำเภอแม่ออน ในนามของส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ 4 ค่ายพระปิ่นเกล้า นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสันกำแพงว่าเป็นอำเภอแห่งธรรมชาติและขุนเขา มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอาทิมีทั้งหมด 6 ตำบล 49 หมู่บ้าน มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด มีคำขวัญ ผาตั้งธาตุคู่เมือง รุ่งเรืองฟาร์มโคนม และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการวิเคราะห์อนาคตแบบชี้เป้า TP-MAP ซึ่งต้องบูรณาการ
4 3 2
แดนดงดอกไฟ อันงาม
นะคะ
มองกล้องครับผม
เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของครัวเรือนใหม่ของทำแผน ทุกๆภาคส่วนนะคะ ส่วนราชการเอกชนภาคประชาชนนะคะ ในพื้นที่จังหวัด
เป็นการต้อนรับท่านสู่อำเภอนะเจ้าในส่วนของอำเภอสันกำแพง ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะเจ้าแล้วก็จะมีทาง วันนี้มากันนักเจ้าท่านมีกลุ่มพัฒนาสตรีอำเภอ
น้ำการถอย
ท่านที่ทำเจ้าก็ต้องเอาหนีบมือแล้วก็โอมือนี่เลยเจ้าท่านก็เอายาดมมาเลยเหรอคุณหมอ เจ้าขออนุญาตแนะนำนะเจ้าทางพัฒนาการอำเภอสันกำแพงนะเจ้า
ได้
ทางหัวหน้า
ป่าเป้าครับลงไปหนึ่ง อันนี้เป็นสายพันธุ์หนึ่งในกลุ่มไข่ของเขาเนี่ยจะวางไข่ นะครับ หลายอย่างพอน้ำผึ้ง เอาไปดองกับน้ำผึ้งน้ำผึ้งเขาก็จะดึงเอาคุณสมบัติของ
ทำส่งไปให้ท่านได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราประสบปัญหาคืออย่างโรงเรียน ตอนนี้เราผลิตไม่ทัน
นะเจ้า ซึ่ง สีนี้